สวัสดีครับ มาแล้วกับ F Isuzu สยามซิตี้สาขาสำโรงเช่นเคยครับผมวันนี้อีกหนึ่งรุ่นครับผมเป็น Active อีกแล้วครับผมแต่แนวการแต่งเป็นยังไง เดี๋ยว F พาไปดูก่อนดีกว่านะฮะโปรโมชั่นกับ F ช่วงท้ายคลิปเช่นเคยนะครับผม ไปดูกันก่อนดีกว่าว่าแต่งอะไรบ้างและทำอะไรบ้างครับผมไปกันดีกว่าครับผมไปเลย ครับผมคันนี้นะฮะเป็นตัว Active นั่นเองนะครับผมราคาที่ 1,154,000 บาทนะครับผมวันนี้เรามีจัดโปรโมชั่นเช่นเคยนะครับผมคันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแต่งอะไรบ้างนะครับผมไฟตัดหมอก1ชิ้นแล้วนะครับผม เราใส่ไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับผม แล้วก็ยังมีคิ้วล้อนะฮะเป็นคิ้วล้อของร้านนักกมลนั่นเองนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็ก TE สีเทากันหยอดขาวนะครับผมฝาครอบปั๊มเบรกสีดำฝาครอบดุมสีดำน็อตสีดำนั่นเองนะครับ มาดูด้านหลังครับผมได้ทรงพอดีเลยนะครับผมตัวนี้เปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียวก็หล่อแล้วนะครับ ส่วนภายในนะครับผมเราเปลี่ยนแผงประตูเป็นหนังนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงนั่นเองนะครับผมและก็ยังมีพรมแบบนี้ครับผมเป็นดำแดงนั่นเองนะครับเป็นสีดำเดินด้ายด้วยแดงนะครับรับกระเบาะพอดีเลยนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันครับผม สวยงามมากๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างผมพาไปดูแล้วแต่งครบแบบนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟตัดหมอกล้อแม็กนะฮะแล้วก็คิ้วล้อเบาะหนังมีพรม 6D ด้านในด้วยนะครับผมแต่งแบบธรรมดาแต่ดูไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับลูกค้าผมฝากไว้ด้วยวันนี้ฝากโปรโมชั่นแล้วกันครับผมออกรถเพียง 40,000 กับอีก 5,000 บาทครับผมพร้อมรับรถเลยนะ ฝากไปด้วยกับโปรพิเศษแบบนี้นะฮะมีรุ่นไหนอีกแต่งแบบไหนอีกเดี๋ยว F จะมาจัดโปรโมชั่นอีกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อ F นะครับเบอร์โทร 095-557-8897 เบอร์ตามนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยกับ F Isuzu สยามซิตี้สาขาสำโรงนะครับผมวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูคลิปถัดไปแล้วกันผมวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบาย